มันล่วงไปพอดีเลยค่ะลูก สวัสดีพี่ๆนะคะ โอ้ นั่นไงอยู่ข้างๆหัวหนูอะ ไหนดูดิ มันหมั่นเคี้ยวเหรอคะ มันคันเหงือกไหมคะลูก คันเหงือกไหมคะ คันไหมคะ <laughs> พ่อ ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนดีอะพ่อ <laughs> โอเค โอเค มุมนี้ได้ มุมนี้ได้ <laughs> หน้าเรียวๆ แฝดพ่อ ใช่แล้ว แฝดพ่อ <laughs> นี่ก็เนี่ย อันนี้แฝดแสนดี คนโต โอ้โห มันอร่อยค่ะพี่ๆค่ะ ทายซิว่านี่คือปลาอะไรคะพี่ๆ ปลาอะไรคะลูก ดูลิ้น ดูลิ้น ปลาอะไรคะลูก ขอบคุณค่ะ พ่อหันหลัง พ่อหลับแล้ว พ่อหลับแล้วล่ะค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เอ้า พ่อยังไม่หลับค่ะ <laughs> ปลาที่มันอร่อยใช่ไหม ดีใจมาก ใช่แล้ว ดีใจเช่นกันค่ะ พี่ปอก็เป็น FC น้องนุนิวนะ พี่ปอรักน้องนุนิวมากเลย เพราะว่าน้องร้องเพลงเพราะน่ารักค่ะ ได้เล่นละคร ได้เล่นซีรีส์ด้วยกันก็เป็นปลื้มเลย <laughs> เหมือนพ่อล่ะคะ อันแน่ หนูไม่ได้กินปลานี่นา หนูกินนิ้วนะ หนูไม่ได้กินปลาเลย เดี๋ยวนี้นะ อุ๊ย ทำไมปลาตามันหายอะลูก ปลาตาหายเหรอคะลูก แสนดีตาแป๋ว นอนแป๊บเดียว โอ้ย ทำไมแอ่นขนาดนั้นนะ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ เอานี่เหรอ จะดูผ้าเหรอ นี่ไง ทำไมต้องดูผ้าด้วยลูก ผ้ามันน่ารักเหรอคะลูก สวัสดีพี่ๆค่ะ คิ้วคมเหรอ นี่ตั้งแต่เกิดก็คือยังไม่ได้โกนผมไฟเลยนะ ยังไม่ได้โกน ยังไม่ได้ทาอัญชันเลยนะ คือตอนแรกจำได้ไหมคะ ตอนที่เขายังเบบีแรกๆอะ ตรงเนี้ยคือไม่มีเลยนะ แหว่งเป็นขุนช้าง เป็นขุนช้าง แต่ตอนนี้นี่ตรงนี้ขึ้นเยอะกว่าเขาเลย โอ้ย ปลาเข้าแขนแล้ว ปลามาอยู่ในแขนนะคะ ขอบคุณพี่หนูสุค่ะ ให้แสนดีกินไอติมเหรอคะพี่หนูสุ แสนดีกินไอติมได้ไหมนะ <laughs> แสนดี ขอบคุณค่ะ ใจส้ม โอ้ไหนปลาอยู่ทางไหนลูก อุ๊ย
ไม่รู้จัก
ใครตด ใครตด มองอะไรคะลูก พี่หมีเนยเหรอ อ่ะ อยู่นี่หมดแล้ว ขอบคุณพี่ติ๊กค่ะ ให้หมวกมาด้วย หมวกพ่อมดเหรอ แม่มดน้อยโดเรมี โอ้ยพี่เป้ให้ปลามา ปลา angler fish angler fish ขอบคุณค่ะ อุ๊ย หมูเด้ง หมูเด้งแซนดี้ ขอบคุณพี่กวางด้วยนะคะ ไอติม ตอนนี้ทำปากมุบมิบแล้ว เวลาเห็นแม่กับพ่อกินอะไร เขาก็ทำปากมุบมิบแล้วนะ 5 เดือน สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้แม่อยู่บ้าน แม่อยู่กับหนูทั้งวันเลย ช่วงนี้ปอก็มี รายการนะ แล้วก็มีซีรีส์นะคะ เดี๋ยวมีหนังด้วย เดี๋ยวคงได้ชมกัน น่าจะปีหน้านะคะ เดี๋ยวว่างๆแม่จะมาไลฟ์ร้องเพลงดีกว่า โอ้โห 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 มันเคี้ยว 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 ทายซิว่าแสนดีกินมือหรือเปล่า อุ๊ย มองแรงจังเลยคะ เหมือนพ่อมาก ไม่เหมือนแม่เลย เหมือนแม่บ้างไหมพ่อ คิดว่าเหมือนแม่ตรงไหน
ไม่เหมือน ตรงที่ไม่กินยา
ตรงที่ไม่กินยา
ตรงที่ไม่กินข้าว
<laughs> แรงมาก ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ไข่มังกรเหรอ แสนดีไข่มังกร
นี่ มือเปียก มือโซโค
พี่เขาให้ไข่มังกรมานะคะ มีหมูเด้งด้วยนะ โดดดิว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 ดาดามูเด้ง
อืม มี วาเย็น
อะโดดดิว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 ดาดามูเด้งอะดาดามูเด้ง <laughs> ขอบคุณครับ อุ๊ย แสนดีทำอะไรอะ
อะไรหลบกล้องก็ไม่อยากเห็น
อ๋อ แสนดีหลบกล้องเหรอ เหมือนคุณพ่อเลย คุณพ่อไม่ชอบกล้อง รอติดตามอยู่ได้เลยครับ ฝากด้วยนะ ซีรีส์ล่าสุดที่เล่นกับน้องนูนิวนะคะ กับสีพฤกษ์ สีพฤกษ์นี่น่าจะรุ่นเดียวกับเปาเนาะ นะคะ วันนั้นถามก็น่าจะรุ่นเดียวกับเปาเนี่ยแหละ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยนะ
อืม
ชื่อเรื่องว่ามนรักฮักอีหลี น่ารักมากๆ แม่ต้องเว้าอีสาน เว้าได้จักหน่อย ตอนนี้กำลังฝึกอยู่จ้า <laughs> น้องแววมาเอง สวัสดีค่ะ ผู้หญิงค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าหนูไม่ใส่โบหนูก็เนี่ยจะดูแมนๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นทรงผมนักเรียนชาย <laughs> นางขึ้นเองค่ะ ไม่ได้โกนค่ะพี่
อะไร อะไร อะไรหรอ
แม่อยากได้ที่วาง
อะไรหรอ
อยู่ไหนนะ
เอ้ย เอ้ย
แม่ไม่มีที่วางโทรศัพท์อยู่ข้างล่าง
เอ้ย เอ้ย
มันเคี้ยวเหรอคะ มันเคี้ยวพ่อเหรอลูก คุณแม่ถือโทรศัพท์จนเป็นนิ้วล็อกแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้คุณปู่คุณย่าไปวัดค่ะ ส่วนคุณตาคุณยายอยู่สุพรรณนะคะ อยู่คนละบ้าน เกิดเดือนเดียวกันเลยกันยาใช่ไหมคะ แสนดีเกิด19กันยานะคะ พ่อชอบฟัดหนู คุณปู่ก็ชอบฟัด ฟัดกันทั้งวันเลยเพราะแสนดีตัวหอม แสนดีตัวหอม
อะไร เอามือเหรอ
<laughs> ดูนิ้วดิ ดูนิ้วดิคะ <laughs> พ่อ งำ
มือ
ชอบชอบ ชอบ <laughs> เขาชอบดูมือนะ ช่วงนี้เขาก็พัฒนาการเขาก็แบบว่า
เคยเห็นหนังเรื่องเอเลี่ยนไหม
ชอบดูมือ
มีตัวอย่างเงี้ยแล้วก็
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ หน้าฝ่ามือเดียว
อย่างเงี้ย
ไหนพ่อลองเอามือเทียบกับหน้าแสนดีดิ เอามาวางใกล้ๆกัน <laughs> โอ้ เจ้าจิ๋วจิ๋วมาก ตัวเล็กเหมือนพ่อเอิร์ธตอนเด็กๆไง พ่อเอิร์ธตอนเด็กๆก็ตัวจิ๋วอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนแม่เกิดมาแม่ก็เป็นเด็กมิชลิน
อืมอืม อืมมีพลัง
<laughs> โอ้ย พ่อเล่นแรง พ่
มีพลังไปดิ
อทำการแสดงแรงมาก
ไปดิ
<laughs> คุณพ่อปล่อยพลังเหรอ ทางเกลือยังไงคะ ไหนตอนนี้แสนดีชอบทำเสียงอย่างนี้แสนดีแสนดี แสนดีคะ <laughs> ยังไงคะหนึ่งสองสาม เอ้ย เหรอคะ โอ้ยโอ๊ย ทุบหน้า
อืมอืม
<laughs> อันนี้มันเสียงอะไรคะ
อืม อืมอืม
เสียงเป็ดเหรอ
อืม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 
<laughs> พ่อมันเคี้ยว
อืมอืมอืมต่อยต่อยต่อย
พ่อกับปู่เนี่ยเล่นแรง
ต่อยเลยต่อยต่อยต่อย
ยิ้มตามเลยค่ะ5 เดือนเพิ่งจะได้5 เดือนกี่วันนะ วันนี้วันที่23ใช่ไหม5 เดือน4 วัน แสนดีได้5 เดือน4 วันแล้ว แม่แม่บ้านไหนกำลัง5 เดือนบ้างคะตอนนี้ทำอะไรบ้าง ตอนนี้แสนดีเขาก็คว่ำได้นะคะแต่ว่ายังหงายเองไม่ค่อยเก่ง คว่ำอะเก่งเลยแหละกลิ้งอะใช้กลิ้งเอา <laughs> เอาลูกใครมาเลี้ยง นี่อุตส่าห์อยู่ในท้องแม่อาศัยท้องแม่มา9 เดือนไม่เหมือนแม่เลยนะเนี่ย
อืม อะไร
อู้
อะไร
มีพลัง
พลังอะไร ข้าขอส่งพลังให้เจ้า
<laughs> ขอบคุณครับพี่หมวนครับ <laughs> พ่อ
ส่งพลังส่งพลังให้เจ้า
<laughs> เนี่ย คุณพ่อกับคุณปู่ก็เล่นคล้ายๆกัน
ไอ้
<laughs> เล่นแบบผู้ชาย <laughs> เหมือนคุณพ่อ เหมือนไปทางบ้านพ่อ ส่วนใหญ่ลูกสาวนะ เห็น หลายบ้านเลยนะ ลูกสาวก็จะเหมือนไปทางพ่อหมดเลยนะคะ ใช่ไหม โอ้ หาผมอยู่ อู้ เสียงอะไรคะน่ะ
ขี้เกียจขี้เกียจ
เอาคอแห้งเลย
ขี้เกียจ
ทำเสียงแบบนี้ก็คอแห้งสิลูก ทำไงนะคะ ทำไง
No no no
นี่ไง อันนี้อะเอาปลาไปกิน ปลาไปกินนี่มันปลาทับทิมเลยนะลูก
อืม
ปลาทับทิมอะอร่อย
เออ
<laughs> เบื่อละ
อ๋อหยุด หยุด
<laughs> พอ เอานี้ให้หนู อันนี้ให้หนู หนูอยากนั่งเลยใช่ไหม จับหนูนั่งไหม ป่ะป่ะป่ะ ต้องมีอีกคนละค่ะ มี อาจจะเว้นไปสัก 3-4 ปีกัน ป่ะป่ะป่ะ ป้าตื่นแล้ว ว้ายพุงโชว์พุงพ่ออุ้มหน่อยค่ะ
ไปไหน
เนี่ยอุ้มอยู่ในคอกเนี่ยแหละ
ไปไหน
<laughs> โปโป โปโป
โอ้ย
<laughs> ดึงหัวซะเลย เนี่ย
เอ้ จิกหัว
<laughs> จิกหัวเลย happy
จิก
<laughs>
โอ้ยโอ้ย ด้วย ด้วย จิกหัว
happy happy ใช่ไหมล่ะ ดูพุงดูพุงออก <laughs> happy ใจเย็น <laughs> happy ใช่ไหมคะ ใครชื่อแสนดียกมือหน่อย ใครชื่อแสนดียกมือขึ้น <laughs> คว่ำแล้วค่ะ
วิ่ง วิ่ง
<laughs> อันไหนบ้านไหน5 เดือนบ้าง
ไม่เชื่อหนูมันถกง่ายเลย
หนูเพิ่งหลับไปเลยเพิ่งหลับแล้วก็เนี่ยแหละตื่นมาก็เล่นกันเลย ตื่นมาก็เล่นกันเลยแหละนะ อยากรู้ว่าอะครอบครัวอื่นใช่ไหมพอมีลูกอะ เขายังไง เขาเล่นกับลูกทั้งวันเลยไหมหรือว่ายังไง เขาทำอะไรกันบ้างอะ5 เดือนอะ
ไม่รู้สิ
5 เดือนนี่คือยังไงคะ
มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่มันไม่ต้องเล่นบ้างนอน
เนาะ <laughs> ช่วงที่อยู่กับตัวเอง
ทำอย่างอื่นบ้าง อืม
<laughs> ใช่ไหมคะเราจะมาเล่นกันทั้งวันก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันได้มาเวลาไม่เหรอ ใช่ปะ
แต่เขาก็อยู่กับตัวเองได้นะ
โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
<laughs>
โอ้ไม่เป็นไร
ไหนหนูอยากได้อะไรลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ยังไม่ได้เป็นไรเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แม่ไม่ค่อยรักหนูก็ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ใจร้าย
พ่อรักคนเดียวก็ได้ค่ะ
ยังไงนะยังไงนะ แม่ไม่ค่อยรักหนูเหรอ
พ่อรักหนูคนเดียวก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะ
<laughs>
โอ้
ร้ายกาจ
แม่เขาไม่ค่อยรักหนูหรอก
อะไร <laughs> เนี่ย
พ่อรักคนเดียวค่ะ
เออเหรอคะ <laughs> ยังไงคะลูก5 เดือนใช่ไวมาก <laughs> ช่วงนี้เขาชอบตอนแรกอะที่ซื้อปลากับซื้อเห็ดมาเหมือนเขาจะไม่ค่อยชอบนะแต่ตอนนี้รักแล้ว
หนึ่งสองสามบ๊อก หนึ่งสองสาม
เพราะว่าเหมือนเขาก็ได้เคี้ยวเหมือนแบบคันเหงือกอะไรเงี้ย
บ๊อก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามบ๊อก
งำ งำ
หนึ่งสองสาม
งำ
บ๊อก หนึ่งสองสาม บ๊อก
เขากัดปะ
หนึ่งสองสามบ๊อก
โอ้โหดี
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเหงือกหนูพังเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ค่ะพี่ๆค่ะ
บ๊อก โอเค โอเค
อย่างแสนดีต้องเข้ากับสติกเกอร์อะไรคะหมูเด้งเหรอ
โอเค
ขอบคุณพี่อ้อนขอบคุณพี่อะไรพี่แต่เหรอ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนี้สติกเกอร์มันไม่แบบมันไม่ใส่หัวให้เราแล้วเหรอ สติกเกอร์สมัยแบบตอนแรกๆอะถ้าเกิดให้อะไรมามันก็จะแบบใส่หัวให้เรางี้ปะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย <laughs> เอ้า ขอบคุณค่ะอันนี้ใจส้มขึ้นที่หัวแล้ว ใจส้มขอบคุณครับ มีเนยอ๋อนี่ไงมาแล้วอ๋อขอบคุณค่ะอ๋อมันก็ใส่อยู่เนาะ
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> พ่อก็ทำการแสดง
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
เนี่ ยแสนดีดิ้นละ
อื
มีเนยไหมคะ
ม
แสนดี
นี่เลยอันนี้พ่อซื้อมาให้
อยู่ใน
อันนี้พ่อเอามาให้
แม่เอามาให้หรอก
อันนี้
<laughs> ไม่จริงเลยทุกอย่างแม่เอฟมาให้หมดเลย
พ่อเอามาให้ นี่เลยอันนี้พ่อเป็นคนเอามาให้
พ่อไม่เคยเลย เนี่ยทุกอย่างแม่เอฟมาให้หมดเลย
แม่ไม่เคยเอานะ อื เป็นอะไร
<laughs> กอกหูลูก นิสัย
มีนางในบ้านคนไหนก็
<laughs> ยำยำยำ
ไหนหนูชอบอันไหน หนูชอบอันไหน
ชอบอันไหนคะ รักพี่หมีเนย ตอนแรกที่เขา love มากๆก็คือพี่ดีนี่เป็นกวางเรนเดียร์มีเพลง แต่ว่าตอนนี้รักพี่หมีเนย นุ่มด้วยมั้งคะ
อืม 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 อืม
<laughs> พ่อร้ายเนาะพ่อร้ายกาจ พ่อกอกหู พ่อกอกหูอะไร <laughs> มุบมิบมุบมิบมุบมิบ <laughs> อืม เข้ากระดานเหรอคะ โอ้ยน่าจะยังไม่ได้ไปเนาะ คนเยอะด้วย แล้วก็ยังถือว่าเด็กอ่อนอยู่ค่ะ เด็กเล็กอยู่ คนเยอะ
หนูจะไปไหน
หนูอยากได้อะไร ฮะ <laughs> เหมือนอุ้มตัวเองไหม เหมือนอุ้มตัวเองไหม
อืม อืม อะไรนะ อืม
<laughs> ใจเย็นๆมันเคี้ยวอย่างเงี้ยพ่อมันเคี้ยว
อืม อืม
<laughs> แสนดีเขาชอบให้ฟัดนะ เขาชอบเล่นแรงๆ ติดพ่อ ใช่ไหมคะลูก
นี่กรอบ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 
แสนดี
ยี่ห้า ยี่ห้า
เนี่ย เห็นลายเสือไหมนี่กางเกงสวยไหมคะ สวยใช่ไหม สวยยังไง สวย กางเกงมันสวย อู้คุณแม่ใส่กางเกงลายเสือ ว้าวเลยไหม อุ้ย มันเขี้ยว มันเขี้ยว เสือ อย่างกับคนคนเดียวกันเลย <laughs> ต้องมีอีกสักคนเหรอ ก็อยากมีเหมือนกันนะ แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่ อีกสักนั่นแหละ 3-4 ปีก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจด้วยนะคะ ขอบคุณหัวใจให้แสนดีด้วยนะคะ อุ้ย อุ้ย สวัสดีพี่ๆ 2,200 ค่ะ <laughs>